สวัสดีครับ
ครับ
Space Bar กลับมาแล้วนะครับ ผมโก้แล้วก็พี่โอ๊ตทำหน้าที่เหมือนเดิมครับ วันนี้เราพามาดู JaecooJ7 ครับ เป็นรุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดขายนะ แต่วันนี้เราพามาชมกันก่อน
คือตัวนี้มันจะเป็นตัว PHEV มันจะเติมน้ำมันก็ได้ชาร์จไฟก็ได้ แล้วเขาเคลมว่าตัวนี้จะวิ่งอ่ะต่อ1ถัง1ชาร์จอ่ะได้มากกว่า 1,200 โล
โคตรคุ้มครับ ผมว่าช่วงนี้เป็นเทรนด์ของ PHEV เลยนะที่ไม่ว่าคุณจะเติมน้ำมันหรือว่าชาร์จไฟ พอมันรวมกันแล้วเนี่ยระยะทางมันโหมหาศาล มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีความเป็นซี่ๆมีความแข็งแรง คือถ้ามองดูเนี่ยอาจจะมีความเรียบๆเหมือนตันๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตรงกลางเนี่ยเขาจะเว้นว่างไว้ให้ลมเข้า เพราะว่าตัวนี้เขาเป็น PHEV เขาเลยมีเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกัน เรื่องของการระบายลมมันจำเป็นมากๆครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นโลโก้ของ Jaecoo นะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านซ้ายด้านขวาเถิบเข้ามามีเซ็นเซอร์ครับ2จุดปึ๊บปึ๊บและตรงกลางเป็นเรดาร์นะ เรดาร์แบบไม่ตะโกนเรียบๆเนียนๆนะครับ ทีนี้มาดูตัวไฟของเขาหน่อย ตัวไฟด้านบนของเขาเนี่ยจะเป็น Daytime Running Light นะครับ เอกลักษณ์ของตัว J7 เนี่ยเขาจะเป็นเรื่องของ Checker Flag ลวดลายของธงหมากรุกส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟต่ำลงมาอีกด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นไฟสูง กระโปรงด้านหน้าเนี่ยเรียบๆเนียนๆเลยนะครับ ก็เรียบหรูครับ เดี๋ยวขอแถมตรงนี้หน่อย ด้านบนเนี่ยจะมีตัวกล้องติดรถมาให้เลยนะครับ แล้วก็มี ADAS อยู่ด้านบน สามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัย ไม่ต้องติดกล้องเพิ่มนะ มาดูด้านข้างกันต่อครับ ตัวยางเขาขนาดอยู่ที่ 19 นิ้วนะ ส่วนตัวล้อก็จะมีฝาครอบ มาดูประตูข้างครับ ที่ปิดประตูทั้ง 4 บานรอบคันเนี่ยจะเป็นแบบ เรียบสนิทนะ เวลาเราล็อกประตูเขาจะเรียบเก็บไปเลยเดี๋ยวผมล็อกให้ดู ปึ๊บ เป็นไงครับ เรียบสนิทเรียบหรู ตามสไตล์ของ J7 ครับ แล้วก็ที่ผมชอบนะ ประตูด้านหน้าทั้งซ้ายและขวาของตัว J7 เนี่ยเขาจะเป็นกระจก acoustic glass ครับ กระจก 2 ชั้นประกบกัน เก็บเสียงได้ดีเยี่ยม แต่เสียดาย ด้านหลังไม่เป็น acoustic glass นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมว่า เขาคิดมาดีนะครับ นี่สังเกตดีๆ ตรงด้านนี้ครับ จะไม่เลอะเลยนะ เวลาที่เราไปขี่เจอโคลนเจอฝุ่น เพราะมันจะมาเปื้อนตรงนี้ครับ นี่ เขาครอบ คลุมลงมาถึงด้านล่างเลย ทั้งตัวรถเลยครับ นี่ อย่างที่ผมบอกครับ เอกลักษณ์ของตัว J7 เขามักจะซ่อนลายธงหมากรุกไว้นะครับ ตรงขอบประตูด้านหน้าก็มีนะ เอาจริงๆตรงตัวยางเขาก็มีนะ <laughs> เออเว้ย
แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับเขาจะมีราวหลังคามาให้นี่ลองขึ้นไปดูเลยนี่เขาจะมีราวหลังคามาให้แล้วก็จะมี panoramic glass roof แล้วก็มีซันรูฟมาให้ แล้วก็ถ้าสังเกตด้านข้างดีๆนะครับเนี่ย เขาเสา A เสา B แล้วก็เสา C เนี่ยเขาจะคุมโทนเป็นสีดำทั้งชิ้นเลยตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังตรงจุดนี้คือที่ชาร์จไฟตัวนี้ชาร์จไฟทั้ง DC แล้วก็ AC มาดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายเขาเนี่ยก็จะไล่กันไปนี่มีสีขาวสีแดงสีขาวสีแดง tail light เนี่ยครับก็จะเป็นเส้นเป็นบาร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นอยู่ด้านบนด้านนี้แต่ว่าจะไม่ดาวต่อเนื่องนะจะมีเว้นตรงนี้ไว้นิดนึงแล้วก็คันนี้มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้ไม่ต้องกลัวว่าฝนตกหนักๆจะมองไม่เห็นคันนี้สบายมากแล้วก็นี่เป็นโลโก้ PHEV นี่ ดูโลโก้เขาดิตัว V เขาว่าเป็นสายฟ้าด้วยเหมือนหางโปเกมอน
ปิกาจู
แล้วก็ด้านนี้นี่ โลโก้ J7 เป็นสีฟ้าบอกเลยว่านี่รักโลกมาดูด้านหลังกันดีกว่า เป็นประตู power tailgate ก็คือเป็นแบบว่าประตูไฟฟ้านะครับด้านหลังข้างใน มีไฟส่องสว่างมาให้ด้านล่าง เป็นพวกอุปกรณ์นะครับจะมีที่ชาร์จฉุกเฉินแล้วก็ มีอะไรอ่ะ อ๋อที่อุดยางฉุกเฉิน แล้วก็มีที่แขวนของเล็กๆน้อยมาให้แล้วก็มีห่วงอันนี้ไม่รู้ทำอะไรไม่รู้เพราะเป็นห่วงก็เลยมีห่วง แล้วก็กิมมิคของคันนี้ก็คือเขาดีไซน์มาให้ตรงนี้เป็นจอฉายหนังได้เดี๋ยวทำให้ดู
ตุ๊ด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 
นี่แกะตรงนี้ก่อนปุ๊บ เวลาไปแคมป์นะหาโปรเจคเตอร์สักตัวมานั่งข้างหลังนั่งดูหนังได้กลางคืนสบายๆไม่ต้องขนจอไป เนี่ยเก็บง่าย แล้วก็เบาะด้านหลังตรงนี้สามารถพับแยกส่วนได้ 60-40 นะครับก็พับแบบนี้ได้เลย นี่ ก็ ค่อนข้างเรียบนะค่อนข้างเรียบ ก็น่าจะเข้าไป นอนไม่น่าจะได้ขาเกิน จึ๊บชึบ เขามีไฟตรงนี้ให้ด้วยส่องสว่างเพราะฉะนั้นกลางคืนตรงนี้แน่นอนสว่างมีไฟส่องสว่างข้างในให้ด้วยอ๋อมีนี่ power outlet ตรงนี้ด้วย1จุด ก็ยังอยากรู้อยู่ดีว่าห่วงมาทำอะไร แล้วก็มีนี่เราแกะออกมาได้ก็คือเวลาฉุกเฉินก็เป็นที่วาง
อ๋อเป็นสามเหลี่ยมปะ
เป็นสามเหลี่ยมใช่
ป้ายฉุกเฉิน
ซ่อนไว้ ปิดปุ๊บ
มีเซ็นเซอร์ไหม เอาหัวไปหนีบหน่อย
มีนี่ไงไอ้เบาๆเบาๆแล้วก็ตรงด้านนี้นะครับก็คือจะเป็นที่เติมน้ำมัน แล้วในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับก็คือได้เครื่อง 1.5 ลิตรนะครับแล้วก็ output ของเครื่องยนต์เนี่ยคือ 143 แรงม้า แรงบิด 215 นิวตันเมตร มอเตอร์เนี่ย output อยู่ที่ 204 แรงม้า แล้วก็ได้ torque อ่ะ310 นิวตันเมตร รวมแล้วทั้งหมดนี้ก็คือจะได้แรงม้าทั้งหมด 347 แรงม้า แล้วก็ แรงบิด 522 นิวตันเมตร0ถึง100 8.5 วินาที อาจจะไม่ได้ซิ่งมากแต่ก็ โอเคแล้ว พอเพียงกับการใช้รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาบึกบึน อย่างกับ Range Rover
ขอดูแบบว่าใต้กระโปรงน้องหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวพาไปดูใต้กระโปรงน้อง น้องคนไหน
คนนี้แหละถูกแล้วคนนี้
น้องคนนี้เหรอ
<laughs> อย่าไปเปิดกระโปรงคนอื่นนะ
การเปิดฝากระโปรงนะก็คือเราอะดึงตรงนี้2ทีได้เลย ตรงนี้ไม่มีสลัก แล้วเสร็จแล้วเราก็มายกเนี่ยฝากระโปรงเบา2นิ้วนี่ยกไปเลย อันนี้ก็คือเครื่องยนต์ของเขา ปิดง่ายๆเบาๆ
มาดูด้านหลังของ J7 กันหน่อยนะครับโอ้ อย่างแรกที่รู้สึกได้เลยนะครับความกว้าง Legroom Headroom ส่วนสิ่งที่ผมรู้สึกเห็นแล้วรู้สึกตกใจเลยนะก็คือตัวแอร์เขาทำไมมีอยู่ช่องเดียว แล้วก็ ถ้านั่งสองคนเนี่ยผมว่าต้องมีแย่งแอร์กันแน่นอนแบบเฮ้ย5 นาทีคนละ5 นาทีนะ แอบแบบ ขัดใจนิดนึงอ่ะ อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเขาใส่ใจเหมือนกันนะของ Jaecoo J7 ตัวนี้เขาจะมีไฟซ่อนอยู่ตรงนี้ครับคือถ้าเกิดมีรถมาด้านหลังหรือมีคนเดินมาด้านหลังเขาจะเตือนเราว่าอย่าเพิ่งเปิดประตูนะเหมือน blind spot ของคนขับอะครับที่เขาจะสามารถมองได้ว่ามีรถแซงมาด้านซ้ายด้านขวาในมุมอับสายตาหรือเปล่านี่ก็เหมือนกันเราไม่ต้องหันไปมองไม่ต้องแบบเฮ้ยมีรถมาเปล่าวะ มองไฟถ้าไม่มีไฟคือเปิดได้เลย อ่ะ ด้านข้างผมตรงนี้ก็จะมีที่วางแขนแล้วก็วางแก้วได้สองแก้วนะแต่ว่าค่อนข้างชิดกันเลยนะครับถ้าดูดีๆวงเป็นเลข8เลยอ่ะ นี่มี USB 2 ช่องนะครับแต่ว่าแบ่งเป็น Type A กับ Type C นะก็ ถือว่าดีฮะมี2ช่องน่าจะชาร์จไวที่ Type C นะ คิดว่านะ และสำหรับบ้านไหนที่มีลูกๆตัวเล็กตัวน้อยนะครับนี่มี ISOFIX มีมาให้ครบๆเลย เนี่ยผมชอบตรงเนี้ย ตัวเบาะเขาอ่ะเขาจะแอบมี texture ลวดลายอยู่นะตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าใช้ประโยชน์อะไรนะแต่มองแล้วมัน เจริญหูเจริญตาครับ ด้านหน้าก็มีนะลวดลายแบบนี้เลย สำหรับคนที่นั่งด้านหลังด้านซ้ายจะมีสิทธิพิเศษนะครับสามารถปรับเบาะเองได้ ด้านหน้าเนี่ยสมมุติถ้าเกิด เขามาชิดเรามากเกินไป เราก็แบบเฮ้ยนายขอปรับเบาะหน่อยนะ นี่ดันได้เลยครับ เราได้เนื้อที่เพิ่มขึ้น สบายครับ
แล้วสำหรับที่นั่งด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็คือวิธีสตาร์ทรถก็คือเราต้องเหยียบเบรกหนึ่งครั้ง จอก็จะทำงานขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี physical button มาให้ก็คือเราสามารถกดเลือกว่าจะได้โหมดเป็น EV เป็น HEV มีไฟผ่าหมาก มีล็อกรถเลือกโหมดตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้จะมีเก๊ะก็คือเปิดมาเนี่ย ลึกอยู่นะ นี่ถึงข้อศอกนี่ลึกอยู่นะ ลึกอยู่ข้างในมีช่องแอร์ มีช่องแอร์อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้ววางได้ 2 จุด แล้วก็มี wireless charger มาให้ 1 ข้าง ข้างนี้ไม่มีมาให้ แล้วก็มีเก๊ะหน้ารถมาให้ นี่คันนี้มีเก๊ะหน้ารถมาให้ มีไฟด้วย นี่มีไฟด้วย เป็น soft นะ นี่เป็น soft ไม่ตุนปัง แล้วก็ลำโพงคันนี้ลำโพงคันนี้เป็นโซนี่ลำโพงในคันนี้ปรับได้4ทิศทางก็คือเข้าออกได้ ขึ้นลงได้ ด้านนี้จะเป็นการควบคุม Entertainment ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับAdaptive Cruise Control แล้วก็ข้างนี้จะคุมเรื่องใบปัดน้ำฝน แล้วก็เป็นไฟเลี้ยว ไฟต่ำไฟสูง ส่วนด้านนี้จะเป็นเกียร์นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีชุดควบคุมตรงนี้อีก เราสามารถเลือกเปิดไฟออโต้ เปิดท้าย เปิดที่เติมน้ำมันได้ตรงนี้ แล้วก็นี่มี Head Up Display มาให้ HUD เนาะ ด้านบนนี่ไฟส่องสว่างด้านหลังไฟแต่งหน้าได้ไฟขาวมา แล้วก็ถือว่าใหญ่นะ ถือว่าใหญ่อยู่นี่คือใหญ่เกือบเท่านี้เลยเนี่ยกระจกมองหลัง กระจกหลังน่าจะเป็นตัดแสงออโต้อันนี้เราสามารถเปิดปิดไฟตรงนี้ได้ ช่องแอร์เป็นแบบช่องแอร์ปรับมือซ้ายขวานี่ช่องแอร์ใหญ่มาก ส่วนช่องแอร์ตรงกลางอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆจอข้างๆจอตรงนี้นะครับ ซ้ายขวาก็ปรับมือเหมือนกัน ข้างบนมีลำโพงมาให้
ตกลงไฟเป็นแบบ touch เหรอ
คืออย่างนี้
soft touch นะ
ไฟอันเนี้ยมันสามารถเปิดได้อย่างนี้ อันนี้ก็คือเปิดหมดทั้งสองดวง ส่วนอันนี้ถ้าจะเปิดดวงเดียวอ่ะแล้วก็แตะข้างเดียวมันก็จะติดขึ้นมาจะบอกว่าซันรูฟคันนี้ใหญ่มาก คือเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยอ่ะ แต่ว่าเขาจะเปิดเป็น2 step นะ ก็คือสั่งเปิดครั้งแรกเขาจะมาประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนไปอีก step ที่2ก็คือจะสุด เนี่ยกว้างจริงๆเนี่ยกว้างกว้าง
เอาไป
อ่ะเนี่ยขึ้นไปแบบเห็นไหม
ขึ้นไปแล้วอยากจะตะโกนว่าฮาเซเบนยา
แล้วก็จอเนี้ยจะเป็นจอแนวตั้งเข้ามาก่อนแล้วเรารูดลงมาตรงนี้ จะเป็น shortcut ซึ่งชอบมาก shortcut อันเนี้ยใหญ่โต คือเราขับรถอยู่เนี่ยเราสามารถหันมาแล้วเราเห็นได้เลยว่าเฮ้ยมันใหญ่อ่ะมันโอเค แล้วเราสามารถ custom ได้ก็คือกดตรงนี้นี่เราก็สามารถเอาที่เราอยากจะใช้ขึ้นไปได้คันนี้ได้เบาะเป็นเบาะเป่าลมเย็นมา2เบาะหน้า ไม่มีเบาะนวด ไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าหาไม่เจอคิดว่าไม่น่ามี แต่มีเบาะเป่าลมเย็นมาให้2เบาะหน้า
ลมร้อนก็มี
ลมร้อนก็มี heat ก็มีแต่จะใช้เหรอ แล้วก็มี Ambient Light Ambient Light ก็เลือกได้หลายสี นะครับแล้วก็คันนี้ก็น่าจะขับเคลื่อนล้อหน้าเพราะดูจากตรงนี้ก็เห็นชัดเจน มอเตอร์อยู่หน้าเขาจะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกก็คือมีเป็น HEV EV แล้วก็ EV Plus แล้วก็มี Drive Mode ตรงนี้ก็มีเป็น Eco Normal Sport นะครับแล้วก็ มาเลือก Energy เนี่ยก็คือเราสามารถเลือกได้คือเดาว่าคันนี้ถ้าแบตต่ำกว่า 30% อ่ะเครื่องยนต์จะทำงานขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยปั่นไฟจริงๆอะพี่ว่ามันเป็นรถที่น่าสนใจนะคันนี้คือถามว่ามันก็มาแก้ปัญหาเรื่อง
อ่า
EV อ่ะคือหมายว่าถ้าเกิดว่า
เรื่องของ ที่ชาร์จอะไรเงี้ย
ใช่สมมุติว่าเราอยากไปเที่ยวเราหาที่ชาร์จไม่ได้น้ำมันก็ตอบโจทย์แก้ปัญหาให้เราได้ถูกไหมไม่ต้องห่วงว่าน้ำมันจะหมด
อ่า อ่า
แล้วเราก็มีพลังงานที่เป็น EV ที่เราจะไปใช้งานได้ด้วย
อืม
แล้วก็1ถัง1 ชาร์จวิ่งได้1,000
อ่า
กว่าโลนี่พูดเลยท้าเลยถ้าเกิดว่าคันนี้นะแล้วถ้าเกิดได้ test นะจะขับไปกินข้าวเชียงใหม่แล้วขับกลับ
อ่า อืมพูดแล้วนะครับ
แล้วก็คันนี้นี่มาลุ้นราคากันเดี๋ยวว่าคันนี้จะเปิดตัวเท่าไหร่เพราะว่า
ครับ
เรา ถามมาเนี่ยเขาบอกว่าคันนี้น่าจะเปิดตัวช่วงมอเตอร์โชว์
เซลล์แต่ละคนก็ยังแบบไม่กล้าฟันธงอ่ะ
ใช่ ก็คือเปิดขายแน่ๆแล้วประมาณเดือนมีนาเมษายนนี่แหละ
อ่า
แล้วส่วนเรื่องราคาเนี่ย
เท่าที่เราวิเคราะห์
คิดว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยต่ำล้าน
ผมว่านะถ้าต่ำล้านเนี่ยมีผมคนนึงอ่ะที่ต้องเซ็นใบจองและ dimension ของรถผมว่าขับในเมืองไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่เทอะทะนะ
แล้วก็ตามสเปคที่รู้มานะเท่าที่รู้มาตอนนี้คือยังมันสเปคมันยังไม่ออกนะก็คือแบตเตอรี่อ่ะ1ชาร์จเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เราสามารถวิ่งได้ประมาณ100โล
อืม
ซึ่งถ้าเราขับในกรุงเทพอย่างเงี้ยเราไปทำงานไปกับ
ใช้แต่แบต
30-40 โลอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
สบายสบายผมว่า ยุคนี้ถ้าเกิดคุณยังกลัวเรื่องของที่ชาร์จหรือว่าเดินทางไกลไปต่างจังหวัดแล้วเดี๋ยวมันจะไปหมดกลางทางไม่มีที่ชาร์จที่ชาร์จเต็มที่ชาร์จพังอะไรพวกเนี้ย PHEV อาจจะเป็นคำตอบของคุณได้ มันให้ความสบายใจ
แล้วก็ลองมาทายกันดีกว่าครับมาลุ้นกันดีกว่าลองมาทายเล่นๆกันว่าเขาจะเปิดตัวกี่บาท
ฝากเพื่อนๆนะครับลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่า ทายราคากันเท่าไหร่ตัวเริ่มต้นตัวท็อปบอกมาเลยครับที่ที่เราอยู่คือ
Omoda&Jaecoo ศรีนครินทร์
ศรีคลินก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ให้เรามาเยี่ยมชมรถ
โอเค ก่อนไปฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ครับฝากด้วยครับด้วยความที่เราก็ทำมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วเราเริ่ม เห็นช่องทางแล้วว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างอะไรที่ทำแล้วคนดูชอบใครที่ชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแนวทางในการที่เราจะพัฒนาช่องของเราต่อไปเรารับฟังทุกคอมเมนต์ครับผม